ครับ อ้าวดูกันอีกรอบครับโอ้โหนี่เห็นไหมครับ ใช้ธูปไล่ยุงฮะ มันไม่ได้ไล่ครับมันฆ่าครับ เจ๋งครับเจ๋งครับร่วงกันเป็นจุดๆเลยครับ นะ โอ้หรือบอกว่าได้ผลเกินคาดนะ สำหรับการ ใช้ธูปไล่ยุงนะฮะดีกว่ายาพวกใบก้งใบก้อนที่เป็น ขดนะครับหรือว่า อะไรนะ ไอ้ที่เป็นขดๆอะไรยุงอ่ะ นะลืมตอนนี้ลืมคิดไม่ออก แต่ตอนนี้ยุงร่วงเป็นตัวๆเลยครับเป็นขโยงเลยครับเป็นร้อยๆเลย นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่ ผมเคยสัมผัสเอาไล่เท้าความกันเลยแล้วกันว่าสมัยก่อนผมไปโคราชนะไปหาเพื่อนที่โคราชนะครับไปพักกับมันนะฮะ ไปพักแรมค้างคืนมันเป็นกระต๊อบเล็กๆนะครับแล้วมันใช้ธูป ในการจุดไล่ยุงผมก็ คิดว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่ น่าสนใจคิดว่า อนาคตอาจจะได้ใช้แต่พอเอาเข้าจริงๆครับ ยุงนะครับหน้านี้ยุงเยอะมากนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวให้ดูรีวิวตัวนี้นะครับมึนครับตัวนี้มึนฮะมึนหมุนติ้วติ้วเลย เพื่อนเดี้ยงไปหลายตัวแล้วนะครับ ในรัศมีพื้นที่นะครับประมาณ10ตารางเมตรเนี่ย เดี้ยงไปเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้น การใช้ธูปไล่ยุงนะครับเป็นอะไรที่ ตอบโจทย์สำหรับผมมากเลยนะ โอ้โหนี่ก็เดี้ยงเดี้ยงนะฮะเดี้ยง โอ้เยอะจริงๆครับเยอะจริงๆเยอะจริงๆบอกเลยว่าเยอะจริงๆแล้วถามว่าแล้วผมจุดยังไงฮะ เดี๋ยวพาไปดูนะ มีใต้โต๊ะนี่แหละ เนี่ย ไงไอตัวธูปเห็นไฟแดงๆไหม นะครับ นี่แหละไฟแดงๆนะ เนี่ยธูปไล่ยุง ตอนแรกผมก็จุดไอ้ที่เป็นขดๆอ่ะเห็นไหมสังเกตไหม ดูดีๆนะ ไอ้ตัวเนี้ยข้างล่างเป็น ของอะไรวะ ห่านฟ้า นะครับผมวันนี้ผมได้มาผม ก็เลย เทสครับ จุดไอ้ธูปไล่ยุงฮะ วันนี้หันมาเจอนี่อีกตัวหนึ่งนะ โอ้ยเจ๋ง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  นี่ก็ตัวหนึ่งนะเดี๋ยว ถอยให้มันเจอแสงก่อน เห็นไหม นี่อีกตัวหนึ่ง โอ้ยเยอะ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 เจ๋งว่ะ ใช้ได้เลยนะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่สนใจ ก็ติดต่อ ทักส่วนตัวได้เดี๋ยวผม แจ้งให้ว่าผมซื้อ อะไรที่ไหนยังไงนะครับ มันจะได้มาช่วยๆกันนะฮะเพราะว่าผมดูแล้วโหย ยุงเยอะมากนะครับบ้านผม รีวิว โคตรเจ๋ง ใช้ได้ใช้ได้ ดีจริงๆดีจริงๆไอตัวนี้ยังไม่ตายครับตัวนี้ยังไม่ตายหมุนติ้ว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 เลย เดี่ยงละเดี่ยงละ โอ้ทำไมมันเยอะอย่างนี้วะ น่ะ ไปไหนก็เจอแต่ยุงอ่ะยุงเดี้ยงลงมาจาก อากาศหมุนติ้วติ้วลงเลยครับ แสดงว่ามันเป็นอะไรที่เจ๋งมากนะครับ โอเคครับสำหรับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยกูจะไปอยู่แล้ว เนี่ยครับเดี้ยงครับเจอ ธูปก้านเดียวนะฮะ หมุนติ้วติ้วติ้วลงมาเดี้ยงเลยครับดับเลย นะ เขาบอกว่ามันไม่เป็น ภัยไม่เป็นพิษกับมนุษย์นะฮะ แต่มันพิษมันไล่ยุง แต่ผมเห็นแล้วมันไม่ได้ไล่ยุงฮะ มันทำให้ ยุงดับได้เลยยุงตายนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อน ถูกใจมากเราค่อยเจอกันใหม่ ครับผมสวัสดีครับ